แอนชิลีนะคะจะได้เป็น Miss Universe 2021 หรือเปล่า เมื่อกี้อาจารย์เข้าไปดูช่อง YouTube อิสรภาพนะคะ แม่หมอสองท่านในช่องนั้น เปิดไพ่ออกมาได้ 3 ถ้วย 6 ดาบ Magician แล้วก็ Death ค่ะ ซึ่งจริงๆ ถ้ามี Death ขึ้นมาเนี่ย มันต้องทายว่าไม่ได้ใช่ไหมคะ แต่ว่าถ้าเราดูประวัติน้องแอนชิลีนะคะ Death เนี่ยเป็นเลข 13 เลข 13 เป็นเลขมหาอุดแล้วก็เลขโสรส น้องแอนชิลีบอกว่าเลข 13 เป็นเลขนำโชคของเธอค่ะ เธอมีโชคดีเพราะเลข 13 มาตลอดนะคะ อาจารย์คิดว่าใช่ อาจารย์คิดว่าไพ่ที่แม่หมอสองคนนี้เปิดแม่นมากนะคะ เนื่องจากเมื่อตอนเย็นอาจารย์ดูดวงยูเรเนียนแล้วพบว่า ราศีเกิดของน้องแอนชิลีคือกรกฎเนี่ยในวันที่ประกวดนะคะ วันที่ 13 ธันวาเลข 13 เหมือนกันเห็นไหมคะ มีฮาเดสซึ่งเป็นดาวแห่งความตายดาวของหมายเลข 13 เข้าไปอยู่ที่กรกฎค่ะ มีโอกาสที่จะได้นะคะ เพราะ Death ค่ะ เพราะฮาเดสช่วย คือเป็นเทพแห่งนรกนั่นเองนะคะ แต่ว่ามาช่วยน้องแอนชิลีเพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าราศีกรกฎเนี่ยนะคะ เป็นราศีของเพอร์ซิโฟเน่ซึ่งเป็นภรรยาของฮาเดสนั่นเองค่ะ ฮาเดสนะคะ เป็นมิตรกับราศีกรกฎ ดังนั้นนะคะ อาจารย์คิดว่าไพ่ที่เปิดเนี่ยแม่น ไม่ได้เปิดผิด แล้วก็ที่เขาทำนายว่าได้มงถูกแล้วนะคะ ถูกแล้ว เนื่องจากไพ่ Death ตรงกับตำแหน่งของดาวในยูเรเนียนที่เป็นฮาเดสที่ราศีกรกฎนะคะ แล้วก็ไพ่ Death เลข 13 ฮาเดสเป็นเลขนำโชคของน้องแอนชิลี และวันที่ประกวดนะคะ เป็นเวลาในเมืองไทยคือวันที่ 13 ธันวาคม 2564 ด้วย เรามาส่งแรงใจให้น้องแอนชิลีชนะนะคะ ได้มงกันค่ะ